สวัสดีค่ะ วันนี้ชีวิตเรียบง่ายสไตล์พรรคสัมมาธิปไตยจะมานำเสนอคลิปสุดท้ายนะคะสำหรับโดซ่า วันนี้เราจะพามาทำไส้แล้วก็ซอสสำหรับทานกับโดซ่าค่ะ ตามมาเลยค่ะว่าทำกันยังไง
ไส้มันฝรั่งของเราประกอบไปด้วยมันฝรั่ง หอมแขก ใบหอมแขก ผักชี พริกหยวก และขิง เครื่องเทศที่ใช้มีขมิ้นและเมล็ดมัสตาร์ด และปรุงรสด้วยดอกเกลือค่ะ เรามาเริ่มที่ ปอกเปลือกมันฝรั่งนะคะ เพื่อที่จะนำไปต้มค่ะ หลังจากปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว เราจะนำมันฝรั่งไปล้าง และนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะประหยัดเวลาในการต้มนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็สามารถใส่มันฝรั่งลงไปได้เลยค่ะ เราจะใช้เวลาต้มประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เมื่อมันฝรั่งเริ่มสุกเราก็จะเติมเกลือลงไปนะคะ มันฝรั่งที่สุกแล้วจะมีความใสขึ้นค่ะ
เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็รอน้ำมันให้ร้อนจึงใส่เมล็ดมัสตาร์ดลงไปค่ะ รอจนเมล็ดมัสตาร์ดนั้นดีดตัวออกมานะคะ อันนี้แสดงว่าใช้ได้แล้ว เราก็จะเริ่มใส่ขิงลงไปผัดค่ะ ก็ผัดให้หอมเลยนะคะ แล้วจึงใส่พริกหยวกตามลงไปผัดต่อนะคะ ตามด้วยหอมแขกนะคะ เราจะผัดจนหอมแขกเริ่มใสค่ะ พอหอมสุกแล้วเราก็ใส่ขมิ้นตามลงไปผัดค่ะ ผัดจนหอมนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยดอกเกลือค่ะ อันนี้ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยใบหอมแขกนะคะ แต่คราวนี้เราไม่มีเราจึงใช้ใบกระวานค่ะ นำมาผัดเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ
หลังจากนั้นเราจะใส่มันฝรั่งลงมาผัดค่ะ ผัดให้ทั่วกับเครื่องที่เราผัดมาก่อนหน้านี้ แล้วจึงโรยผักชี แล้วผัดต่อไปอีกเล็กน้อยค่ะ ใช้ที่บดมันบดลงไปเพื่อให้มันมีลักษณะเล็กใหญ่ไม่เท่ากันเพื่อเพิ่มรสสัมผัสในการรับประทาน เพื่อไม่ให้มันฝรั่งแห้งจนเกินไปเราจึงเติมน้ำที่ได้จากการต้มมันฝรั่งลงไป เท่านี้เราก็จะได้มันฝรั่งสำหรับไปทำโดซ่าแล้วค่ะ มาเริ่มทำซอสมะเขือเทศกันเลยค่ะ เราจะใช้มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ กระเทียม พริก ขิง และก็ถั่วอุรัสค่ะ อีกส่วนจะเป็นส่วนที่ใช้ราดด้านบนของซอสค่ะ มาเริ่มกันที่หั่นมะเขือเทศกันเลยนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เราจะหั่นหอมหัวใหญ่และกระเทียมเป็นชิ้นเล็กๆเช่นกันค่ะ ส่วนขิงนั้นเราจะสับให้ละเอียด หลังจากนั้นเราจะนำส่วนประกอบทั้งหมดไปผัดรวมกันค่ะ มาเริ่มผัดซอสกันเลยนะคะ เติมน้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อน เราก็จะใส่ถั่วอุรัสลงไปผัดค่ะ ผัดจนเป็นสีเหลืองทองเลยนะคะ ข้อสำคัญให้ใช้ไฟปานกลางนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ถั่วของเราไหม้ค่ะ เมื่อถั่วอุรัสเริ่มเปลี่ยนสี เราก็จะใส่หอมลงมาผัดด้วยกัน จนหอมเปลี่ยนเป็นสีใสขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะใส่มะเขือเทศตามลงมาเลยค่ะ เราก็ผัดทุกอย่างค่ะ ให้สุกค่ะ ขิงกระเทียมพริกแห้งก็จะนำมาผัดรวมกันเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำพอท่วมและต้มต่อจนมันเดือดค่ะ หลังจากพักซอสให้เย็นแล้ว เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดมาปั่นรวมกันให้ละเอียดค่ะ เท่านี้ซอสมะเขือเทศเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สามารถเก็บในตู้เย็นได้ 2-3 วัน ถ้ารสชาติอ่อนไปสามารถเติมดอกเกลือได้นะคะ นอกจากนี้เขายังนิยมใช้น้ำมันสมุนไพรราดอยู่บนซอสมะเขือเทศนี้ โดยใช้เมล็ดมัสตาร์ด ถั่วอุรัส แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็ใบหอมแขกมาผัดรวมกันค่ะ แต่ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ นำไปราดอยู่บนน้ำซอสได้เลยค่ะ อันนี้ใช้ไฟแรงไปหน่อย น้ำมันราดมันเลยดำไปนิดนึงค่ะ แต่ก็พอทานได้ค่ะ